หุย โอ้โหย อันนี้บิ๊กปลาดุกครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ไซส์โลกว่าครับ ป๊าดโธ่
แม่งเต็มปากอะเว้ย
โอ้โห หมาน หมาน หมานครับพี่น้อง โอ้ย ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ขอให้เขาถ่ายคลิปหน่อยพี่
เอาเลยพี่ เอาเลยครับ
อ้าว ยกเลย
ถ่ายคลิปหน่อยพี่ อันนี้
โชว์หน่อย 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 โอ้โห ฝีมือ ฝีมือ โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะ
ฮะ
ใช้ได้เลยนะ
3 โลตัวเนี้ย
<laughs> โอ้ แน่นอนเลย
ไม่ช็อต ติดหนวดด้วย
อุ้ย ติดหนวดด้วย
ว่าดุกช็อต
โอ้ย
ปลดดิ ปลดดิ ใส่กระถางไว้
ล็อกเงี้ยง ล็อกเงี้ยง
เฮ้ย มึงจับงั้นอย่างก็ล่อมือ
ตะกอตะกอนะครับผม ตอนนี้ช่องพ่อครัวลูกทุ่งมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว
นี่
อุ้ย หลุด เฮ้ย
<laughs> โอ้ ทำไมเขาคือหมานแท้ เราทำไม ขอโชว์หน่อยสักทีอ่ะ โอ้โห เนี่ย โอ้ น้องนี่ฝีมือสุดยอดเลยเนี่ย จะเต็มกระชังแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ผลงาน ผลงาน ไม่ธรรมดา โอ้ ไซส์กำลังป่นเนาะ
แม่นครับ
เอิ้นป่น
ป่นครับ
โอ้ ป่นแซ่บ โอ้ย พ่อครัวลูกทุ่งบ่ได้วัตถุดิบไปเฮ็ดอาหารเด้อมื้อนี้ อีกแล้ว โอ้ย หุย โอ้โหย อันนี้บิ๊กปลาดุกครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ไซส์โลกว่าครับ ป๊าดโธ่
แม่งเต็มปากอะเว้ย
โอ้ โลกว่าๆ เนาะตัวนี้นะ
เกี่ยวหางเปล่า ดูดีๆเข้าปาก
โอ้
เข้าปากเขาบอกเกี่ยวหาง
<laughs> โอ้ย ฝีมือครับ
ตัวเต็มๆ
โชว์หน่อย โชว์หน่อย อ่ะ โชว์อีกเที่ยว โอ้ย อันนี้คือใหญ่กว่าเขาปะเนี่ย โอ้ย
เหยื่อเข้าเหรอ เอ๊ะ ได้ออกคลิปด้วยวะ
โอ้ย น้องเขาคือหมานคักแท้ ทีมพ่อครัวคือนั่งเศร้าเด้อ
เฮ้ย จอนเล็กๆ เก็บไว้กูหน่อย กู
เหยื่อไหนที่ว่าเด็ดเราก็จะหาครับพี่น้อง อันนี้แมลงสาบเด้อ เพิ่นว่าปลาดุกกินดีก็จัด อิ หาเหยื่อ หาเหยื่อ อุ้ย อุ้ย ไปแล้ว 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 โอ้ย บ่ทันจ้อย เอา ลงน้ำ อันไหนเขาว่าเหยื่อเด็ดก็จะหาครับพี่น้อง เอา ไปแล้ว ไปแล้ว ไหนวะ ไปเลย ลงน้ำไปเลย โน่น มุดน้ำหนีเลย บ่ได้กินดอก